สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ
ค่ะ คราวนี้ก็กลับมากับธัญญาเหมือนเดิมเลย
ใช่แล้วหลังๆเราก็จะมีแต่คอนเทนต์ที่แบบว่าพี่น้องเจอกัน
ค่ะ เจอกันแล้วไปเที่ยวไปเจอในที่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี สอง เดือนคลิปอะไรอย่างนี้ สาม เดือนคลิปว่าไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องกว่าจะได้เจอกันอยู่กันคนละเมืองเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้นะคะธัญญากับธาริน
ค่ะ
ก็มาเจอกันที่เฟรสโนแคลิฟอร์เนียค่ะนะคะ
เฟรสโนแคลิฟอร์เนียค่ะ
ก็เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักที่อยู่ในเซ็นทรัลแวลลีย์เหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิมนะคะแล้วก็
ธัญญาขับมาจากบ้านกี่นาที
ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที ทุกวันนี้ก็ทำงานที่เฟรสโนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะส่วนธารินก็ขับรถประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะคุณคะ
ไกลกว่านิดนึงเออ
ก็คือจากอากาศหนาวหมอกลงที่ซานฟรานตอนนี้ก็มาเจอ
ค่ะ อากาศร้อนของเซ็นทรัลแวลลีย์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยหก นะคะวันนี้ หนึ่งร้อย ฟาเรนไฮต์ก็คือ สี่สิบ องศาเซลเซียสบ้านเรานะคะ
กิจกรรมในทริปนี้นะคะก็
ค่ะ มีเวลาไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปลุยกันกับกีฬา
กีฬาชนิดหนึ่ง
กีฬา ปกติจะเป็นคนชอบไอซ์สเก็ต แต่ว่าตอนนี้ไอซ์สเก็ตจะเปิดมั่งปิดมั่งอะไรวุ่นวาย เพราะว่าเรื่อง indoor มันยังวุ่นวายอยู่เนาะ ก็เราก็เลยเป็นทางเลือกค่ะ โดยการมาเป็นแบบสเก็ตล้อ
ค่ะ ใช่ก็จะเป็นลักษณะของ Roller skate แล้วก็วันนี้ธัญญาจะเล่นเป็น
เป็น inline นะคะค่ะ
Inline skate นะคะ ก็จะเป็นสเก็ตล้อเก๋ๆ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณ
กันนะ
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น Roller skate ค่ะคุณคะดิฉันก็เลือกสีสันสวยงามนะคะ ยี่ห้อบอนส์นะคะก็เก๋ไก๋อยู่อ่า
เออค่ะ ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น inline เพราะที่ว่าเรียกเป็น inline เพราะมันเป็นเส้นเดียวเนาะ มันจะเป็นล้อยาวเส้นเดียว
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ
คล้ายๆกับไอซ์สเกตเบาๆก็ต้องลองเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะรอดไม่รอดนะคะ
ไอซ์สเก็ตคือธัญญานี่เล่นเก่งกว่าดิฉันแน่นอนคุณผู้ชม พื้นฐานธัญญาเนี่ยดีกว่าเพราะว่านางเล่นสกงสเก็ตมาไอซ์สเก็ตมา
คุณทัน คุณทันไอซ์สเกต
แต่ว่าทารินก็อาจจะแบบก๊อกก๊อกแก๊กๆบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมที่สองสีพี่น้องมาเจอกัน
ค่ะ ทำกันได้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเป็น
อ๋อ
indoor
เดี๋ยวขับรถจากตรงนี้ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะไปเจอกันที่ลานสเก็ตค่ะ แล้วก็ไปเล่นสเก็ตกันดูเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ เราก็จะต้องมา sign waiver ก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วไปคนละ สิบ เหรียญนะคะเอานะคะ มาถึงแล้วพร้อมแล้ว
ค่ะ
กว่าจะเริ่มเล่นได้เนี่ย
ล้มลง หลาย step มากคุณแม
หลาย step อยู่เหมือนกัน ต้องเอาของมาเก็บต้องอะไรต่ออะไรไป
่ แล้วต้องใส่ wrist guard ด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อป้องกันอ่าเอาไป
เผื่อล้มเนาะเออ
ไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็สองสี่พี่น้องยังไงฮะ
ก็สลับรองเท้านิดนึงค่ะ ลองดูว่าสลับรองเท้าแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ด้วยนี่ก่อน
ดิฉันล้ม
เมื่อสักครู่ไม่ใช่ จะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะ เรามารอบที่เป็นแบบว่า Public Skating ก็คือเป็นแบบว่า
อ่า
ธรรมดาธรรมดาเขาก็จะเป็นรอบสี่ถึงหกโมง เมื่อกี้เรามาถึงก็เกือบห้าโมงแล้วเนาะแต่ทีนี้รอบต่อไปเนี่ยจะเรียกว่ารอบ
ค่ะ จ้ะ
Glow in the Dark ค่ะ
ก็จะเรืองแสงนิดนึงเปล่า
จะมีการเรืองแสงนิดนึงคุณ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเรืองกันแค่ไหน
เดี๋ยว รอบนี้เราก็อยู่ยาวมาเลยเนาะจนถึงรอบเรืองแสงนะฮะ
อ่าลองดู ลองดูค่ะ
อ่า เราไปเรืองเรืองแสงกันค่ะคุณไป
จ้าไปค่ะ
สองสีพี่น้องตัดสินใจว่าเราจะมาเล่น outdoor กันนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้ธัญญาก็ขับรถพากันมา
สลับกันคนหนึ่งถ่ายคนหนึ่งเล่นเนาะ
ใช่ค่ะอ่ามาเล่น
เดี๋ยวเราไปชมกัน
สเก็ต outdoor กันค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่า inline skate จะเป็นอย่างไรนะคะความสามารถ
เอาละค่ะถึงตาทารินแล้วนะคะถึงตาดิฉันลุยนะคะเมื่อกี้เห็นธัญญาโลดแล่นแล้วดิฉันก็จะลองโลดแล่นบ้างนะคะ ป่ะตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ลานจอดรถนะคะเป็นของโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ถือโอกาสจังหวะที่ไม่มีคนนะคะมาเล่นสเก็ตกันนิดนึงสำหรับดิฉันอาจจะไม่มีลีลาอะไรมากนะคะเพราะว่าทางเราไม่ได้เล่นเก่งมากก็ไม่ลีลาเหมือนธัญญานะ <laughs> เนี่ยค่ะ
ดูปลอดภัยดีฮะ
ดูปลอดภัยนะคะ
ถูกแล้วฮะที่เล่นอย่างนี้
ก็ก็เพราะว่าความกลัวไงฮะดิฉัน
ถูกแล้วฮะที่เล่นอย่างนี้
เพราะความกลัวไงฮะดิฉันถึงต้องเล่นอย่างนี้แล้วตรงนี้มันเป็นทางเลื่อนลงรู้สึกไหมเห็นไหมมันไหล
เออมันไหลอะสิ
มันไหลเองนี่คือเล่นเวลาเล่น outdoor นะก็จะเจอ อ่าประมาณนี้ <laughs> ไม่มีทางเจ็บตัวค่ะ ทำหน้ายิ้มไว้ก่อนค่ะยิ้มสู้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการเดินหน้าถอยหลัง
เก่งแล้วฮะ
ประมาณนี้นะคะสำหรับสเก็ตสองสีพี่น้องวันนี้นะคะ ธัญญาเป็นไงบ้างคะ
ช้ำ
ก็สรุปว่าวันนี้ทารินแล้วก็ธัญญานะคะเราก็ไปเล่นสเก็ตกันนะคะก็ได้แผลกันมาคนละนิดคนละหน่อย
ค่ะ อ่า โอ้โหสุดยอด
ขณะเดียวกันเราก็ได้ภาพสวยงาม
ค่ะใช่ก็ได้เป็น adventure ใหม่ๆซึ่งปกติจะเล่นแต่ไอซ์สเก็ตเนาะตอนนี้มันเล่นเป็นแบบโรลเลอร์เบดเป็น
นะคะ
inline เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เออได้อีกรสชาติหนึ่งความความเจ็บปวดค่ะ
<laughs> ความแตกต่าง
อีกชาติหนึ่งของความเจ็บปวด
ความแตกต่างของการเล่น inline เป็นไงบ้าง
สวย ก็จริงๆมันคล้ายๆกันแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันทำให้เราเจ็บตัวเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มีเบรกแล้วมันเป็นเลื่อนตลอดอย่างนี้แต่ว่าเวลาเล่นไอซ์สเก็ตมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีมันจะชินในการที่ใช้ตรงนี้เบรกไม่ว่าจะหมุนถอยหลังอะไรพอมันปื๊ดตรงนี้ปุ๊บดิฉันก็หน้าคว่ำทันทีนะฮะดิฉันก็ไม่ไหวค่ะ
อืม ใช่ไหมมันไม่มีที่เบรกให้เราเออ
แก่แล้วมาล้มก็จะเออไม่ไหวนะฮะ
<laughs> แต่ว่าทารินก็จะเล่นท่าง่ายๆค่ะเดิน
safe safe ก็จะ ปลอดภัย
safe safe วนไปวนมานะคะก็
ไม่เจ็บตัวดีอันนี้ฉลาดค่ะเป็นการเล่นที่ฉลาดมาก
<laughs> เราเราทำเพื่อเอ่อ image อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องสวยงามอะไร
ค่ะ ค่ะก็เป็นภารกิจสั้นๆหนึ่งวันที่ที่ทารินมาเยี่ยมที่เฟรสโนนะคะใกล้ๆบ้าน
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะคะเราก็จะพาธัญญาไปประคบน้ำแข็งนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะประคบเรียนประคบร้อนนะคะ
ประคบเย็นประคบร้อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ
ค่ะจัดเครื่องในกลับเข้าที่นิดนึงแล้วตอนนี้เครื่องในหล่นออกมาข้างนอกหาอะไรกินข้าวนิดนึง
อืม
ให้อิ่มท้องแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปว่ากิจกรรมต่อไปของเราจะเป็นอะไรกันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะกับรินเรื่อยเปื่อยค่ะ
ค่ะ ไป ค่ะและตอนนี้สองพี่น้องก็มาอยู่ใน Coyote Entertainment นะฮะ
ใช่แล้วตรงย่านนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็น Tachi Palace จริงๆมันเป็นคาสิโน
ทาชิพาเลสโอ
เป็นคาสิโน้ที่อยู่ใน Lemoore อยู่ในโซนเนี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีโซนที่เป็น
ค่ะ
arcade ด้วยเราก็จะมาเล่นเกมกันเพราะเราคงไม่มาแนวพนันนะฮะ
ค่ะ เราก็มาเล่นเกมดิฉันเห็นตรงนี้มันมีแบบเกมขำๆเยอะแยะมากมายก็ถือว่าวันนี้พี่น้องทาธัญญาทารินก็มาเล่นเกม
สีสัน ค่ะ กิจกรรมเล่นเกม arcade กันก็แล้วกันค่ะ
สีสันนะคะเหมือนเป็นเด็กแบบวัยรุ่นอ่า
กลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งนะโอเค
นะคะอ่ะไปไปลงไปเล่นดู
ไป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 ตรงนี้เครื่อง
ธัญญาเมื่อกี้ไปแลกตั๋วมาแล้วใช่ไหม
ไปแลกตั๋วมาแล้วนะฮะพอดีได้เครื่องนี้
แลกอย่างนี้แล้วเราก็เล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยใช่ไหม
โอเคใช่เลยจ้ะ
อ่ะไปงั้นก็ไปลุยกัน
ไปลุยกันค่ะ อีกรอบหนึ่ง Way too hard musclehead ว่ะ
เราก็มาดูเกมกันนะ skip มาเลยค่ะ เมื่อกี้คุณธัญญาเล่นอันนี้ไปแล้ว Whack and Win นะคะ แล้วก็มีเกมต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายมีรถขับ Jurassic Park ด้วย ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีเกมอื่นๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบาสเกตบอลเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นพวกแบบขับรถ ขับยานยิงปืนนะคะ อันนี้แค่นี้ก็น่ารักแล้วดูสิฮะ ticket นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ชอบเลยคุณ เป็นมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น อันนี้เป็นขับรถค่ะ เฮ้ยน่าสนุกจังเลย เกมนี้จอใหญ่มากเลยอ่ะ เป็น Space Invader นะคะ เป็นยิงยิงยิงกันนะคะ เก๋ค่ะไปเล่นต่อดีกว่า
หูดิฉันชอบเกมที่แบบยิงล้างผลาญค่ะ อันนี้ก็สวยมากเลยไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็น power drop ไว้ drop บอลเนอะเดี๋ยวเราเดินดูทั่วๆกันต่อค่ะ อ่าขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs>
จะขี่เลยไหมขี่จริง ๆ เลยไหม
อ่าจริง ๆ เลยอ่ะถ่ายมา
อ่ะไป
อ่ะไปค่ะลุย press start ไป
เรียบร้อยค่ะ ทารินได้ที่ สิบหกค่ะ
อ่ะไปไปเล่นอย่างอื่นต่อ
สนุกสนานเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ ตอนนี้
โอเคค่ะ ก็มาถึงเกม Halo Fire Team Raven นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไปยิงปืนกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ธัญญายิงกันเองเหรอฮะ ตายแล้ว
โอ้โหตายแล้วมันมากเลย
ดูยายใหม่เป็นยายใหม่แล้วเว้ยเฮ้ย
เออไม่รู้อ่ะ
ยิงเลยยิงเลย มายิงศัตรูกันค่ะ โอเคจบ อันนี้โกรธใครมาหรือเปล่าฮะ
อ่ะ ต้องใช้แรงสิคะคุณพี่ อ๋อ อ๋อ โอ้โห Second place นะคะว่าไม่ได้
ว้าว
ว่าไม่ได้นะคะ
ได้ที่สองด้วย
โอเคค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เอาเป็นว่ารินเรื่อยเปื่อยในคลิปวันนี้นะคะก็จบแล
จบแล้วค่ะทริปนี้
้วจบทริปแล้วด้วยนะคะเราก็ทำกิจกรรมกันอยู่
ค่ะ
สองสามอย่างอยู่เหมือนกันก็คือเริ่มต้นด้วยกันแบบไปสกงสเก็ตนะ
เออ ใช่สเก็ตกัน
แล้วเราก็แบบ ล่าสุดก็คือไป arcade ไปเล่นเกมกันนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่คือชีวิตของชาว
อะไรประมาณนั้นสนุกดี
Central Valley นะคะ
ค่ะ
เราก็ไปที่ Fresno แล้วก็วันนี้มาจบที่
<laughs>
Hanford นะคะ
อ่ะลูกลง
ธัญญามีอะไร bye bye ผู้ชมมั่ง
ก็สนุกมากค่ะสำหรับสองวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเออแล้วก็ไว้คอยดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าคราวหน้านั้นกิจกรรมสองสี่พี่น้องจะพาไปไหนกันอีกบ้างนะคะ
ค่ะตอนนี้รินเรื่อยเปื่อยก็เลยกลายเป็นคลิปที่แบบว่าจะมาเฉพาะเวลาทารินเจอกับธัญญา <laughs> เพราะฉะนั้นก็แต่ขอขอบคุณนะคะถ้าใครติดตามมาเรื่อยๆนะคะก็ติดตามต่อไปได้คุณก็ใครยังไม่ได้กด
อะไรประมาณนั้น ค่ะ
subscribe นะคะก็เรียนเชิญกด subscribe สั่นกระดิ่งอะไรไว้นะคะเวลามีคลิปก็จะได้รู้ว่ารินเรื่อยเปื่อยมาแล้วหรือว่า
ค่ะ อ่า
รินรักร้องมาแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าไว้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
นะคะขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้ทารินแล้วก็ธัญญาลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะอุ้ยน้องเกรซี่ด้วยลืมไปมา
ค่ะ เกรซี่ด้วยค่ะ บายบาย
น้องเกรซี่
น้องเกรซี่น้องเกรซี่ไม่ไหวแล้วชีวิตบายบาย
มา bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ